บัดนี้วันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองห้าหกเจ็ด เป็นวันที่ สิบสอง ที่ข้าพเจ้านางสาวพัชวนันท์ ภูภักดี ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadante. Dhammassavanakālo ayambhadante. Dhammassavanakālo ayambhadante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: อะยังโข ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหาตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิ ปัจจะมันเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหัตเตหิ ทัสสะหิ จะโลกะธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะ สันนิปตตาโหติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัสจะ ยะนูมะยัมปิ เยนะ ภะคะวา เตนุปะสังกะเมยยามะ อุปสังกะมิตวา ภะคะวะโต สันติเก ปัจเจกะคาถาภาเสยยามาติ อะถะโข ตา เทวตา เสยยะถาปิ นามะ ภะละวา ปุริโส สัมมิชฌิตัง วา พาหัง ภะสาเลยะ ปะสาริตัง วา พาหัง สัมมิชเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวะเสสุ เทเวสุ อันตะราหิตา ภะคะวันโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อะถะโข ตา เทวตา ภะคะวันตัง อะภิวาเทตวา เอกะมันตัง อัฏฐสุ เอกะมันตัง ทิตาโข เอกา เทวตา ภะคะวันโต สันติเก อิมังคะถัง อะภาสิ มหาสมโย ปะวะนัสมิง เทวกายา สมาคตา อาคะตัมหะ อิมัง ธัมมะสะมะยัง ทักขิตาเยวะ อะปะราชิตะสังฆันติ อะถะโข ปะ อะปะราเทวตา ภะคะวันโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ ตันตะ ภิกขโว สมาทะหังสุ จิตตัง อัตตโน อุชุกะมะกังสุ สารถีวา เนตานิคะเหตวา อินทิยานิ รักขันติ ปฏิตาติ อะถะโข ปะระ อะปะราเทวตา ภะคะวันโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ เฉตวาคีรัง เฉตวาปะรีฆัง อินทรีรังโอหัญจะมา มะเนชา เตจรันติ สุทธาวิมะรา จักขุมัตตา สุทันตา สูสุนาคติ อะถะโข ปะระ ปะ อะปะราเทวตา ภะคะวันโต สันติเก อิมังคาถัง อะภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนาเตคะมิสันติอปายะภูมิ ปะหายะมนุสสังเทหัง เทวกายังปริปูเรสันติสันตีติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะ ภิกขเวทัสสะสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคะตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัสจะ เยปิเต ภิกขเว อะเหสุ อตีตตะมันทานัง อะระหะโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา อเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ เยปิ เต ภิกขเว ภวิสสันติ อะนาคะตะมันทานัง อะระหะโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา ภะวัน ภวัสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเว เทวะกายานัง เท นามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นาม นามานิ ตังสุนาถะ สาธุกัง นามะนะสิกโรถะ ภาสิสามีติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขุ ภะคะวันโต ปัจจัง ปัจจัสโสสุ ภะคะวา เอตถะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสมิ ยัตถะภุมมา ตะทันสิตา เยสิตา คิริคัพภะรัง ปะหิตัตตา สมาหิตา ปูถู สีหาวสันลี โลมะหังสาภิสัมพุทโน โอทาตะมะนะสา สุทธาวิปัสสนามะนาวิลา ภิญโญปัจจสเต ยัยตวาวะเนกปิละวัฏฐเว อะโตมาอามันตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัปปะ มะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุญาณัง อมนุสสานะทัสสนัง อัปเปเกสตะมันทะขุ สหัสสังอัฏฐสตะลิงสัปตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันตะมันทะคุงทิสาสัพพาพุทธาอาหุ ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคคิตวานะจักขุมาตะโต อามันตยิสถาสวะเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตตยิสามิ คิราหิอนุปุพโสสัตตสาหัสสาวะยักขาภูมา กปิระวัฏฐวา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตวะ วัณณวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง ชะสหัสสาเหมวตายะขานานัตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง สาตาคิราติสหัสสายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโนโมท มานาอภิกามุภิกขุนังสามิติวนัง อิเจเตโสระสะสหัสสายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติวนัง เวสามิตาปัจจสตายะขานานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติวนัง กุมพิโรราชขหิโกเวปุลัสสะนิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยะขานังปริปุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปะคะสมิติวนังปุปุริมัจจทิสังราชาทัตตรัตโถปัสสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตปิตัสสะพะหะโวอิทะ นามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโนโมทั มานาอภิกามูภิกขุนางสามิติวนังทักขินันจัตทิสังราชาวิรุโหตปปะสาสติ กุมพันธานังอภิปติมหาราชายสันสิโสปุตตปิตัสสะพะหะโวอิทะ นามามหาภรา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนางสามิติวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิปุปะโคสะปะสาสตินาคานังอภิปติ มหาราชายสันสิโสปุตตปิตัสสะพะหะโวอิทะ นามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนางสามิติวนัง อุตตารัจจทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยะขานังอภิอธิปติมหาราชายสันสิโสปุตตปิตัสสะพะหะโวอิ อินทนามามหาภราอินทิ อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนางสามิติวนัง ปุริมัทิสังทัตตรัตโถทิทักขิเนนะวิรุหโก ปัจฉิเมนะวิรุปโขกูเวโรอุตตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันละมานาอัตถังสุวะเนกาปิระวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจนิกาสถามายากุเนทุเวเนทุวินยูจะวิทุโตสหะ จันทโน กัมมาเสโถจะกินนูทันตุ นิคันทุจะปะนาโทโอปมัจโยจะเทวสุโตจะมะตะมาตะลิจิตตะเสโนจะคันทัพโพนาโรราชาชโนสโภอาคูปัจจสิโขเจวะติภรุสุริยวัชสาเอเตจะเยจะราชโนคันธพาน ธัมพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุภิกขุนางสามิติวนังอัฏฐคุนาภัสสานาคาเวสาราสหตัญชกากัมพรัสสตราอาคูปะปายาคา saha ñātibhi. Mā yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī ca tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇhū na vedā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāgū purakkhitā, suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhitā. Nakkhattāni purakkhitavā āgū mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino saṭṭhete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha pavutthajātimakhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase.
ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะจักขุมา ตะโต อามัตตยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต มาระเสนา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวาพุทธัสสะสาสะนัง วีตะราเคหิปะกามุ เทเนสังโลมัมปิ อิชะยุง อิญชะยุง สัพเพวิชิตะสังคามะ ภยาตีตา ยะสันสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สะสาวกาเตชะเนสุตาติ